วิ่งกันมาอ้าย
เข้าไปหลบภัยอยู่มี <laughs>
อ้าย วิ่งมาหลบที่นี่ตรงนี้ค่ะ
ใช่จะเข้า
ครับผม
บริเวณนี้ต่อ
มา
อืม
เข้าไปอยู่ในหลุมนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เหมือนกับหลุมหลบภัยนะครับ
หลุมนี้
นี่คือเรา
ให้ให้พี่ก้องลงไปก่อนก็ได้ครับ
ลงได้ก็จะวิ่งมาหลบนะคะ เพราะว่าการระบงระเบิดใช่ไหมอาจารย์ไหมคะ
อันนี้ หลบมากี่ปีครับเนี่ย
อาจารย์ไหมคะ
พี่ก้องเชิญครับ
อ่าลงไปดูค่ะ ตามมาเลยค่ะ
พี่ก้องลงไปแล้วครับขอระเบิดด้วยครับ
ไม่ได้ค่ะ จะลงไประเบิดข้างล่าง อันนี้เป็นไส้อะไรคะ
ข้างในจะเป็นมันฝรั่งครับดู
ไม่เห็นมีน้ำในมือ
จริงเหรอเดี๋ยวผมลองอืมใครบอกให้ดูดน้ำเนี่ย
อ๋อมันเป็นแบบคงเป็นแบบรุ่นใหม่ที่ไม่มีน้ำ
ใช่คิงคารีแบบแห้ง
อร่อยไหมคะ
เฮ้ยอากาศดีมาก
จุดนี้นะคะเราอยู่เหนือทะเลสาบนะคะ
เกือบ สองพัน
กว่าฟิตเมตรและด้านหลังนั้นก็คืออะไรคะคุณแชมป์
เมตรครับผม ข้างหลังคือโบสถ์ครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้นนะครับเห็นไหมครับผม
มาจุดนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนรถก่อนนะคะ จากรถบัสเนี่ยไปเป็นรถที่ขึ้น
รถแวน
รถแวนเพื่อขึ้นไปบนยอดเขานะคะ
ใช่ครับผม คือจะบอกว่าตอนที่นั่งรถมาผมรู้สึกตื่นเต้นมาก
เออ
ทางสวยมากเหมือนกับที่เราดูในหนังฝรั่งแล้วแบบทางสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นึกถึงเลยอะ
แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าอยู่รอบตัวเราสองคนนะคะ คือเทือกเขาคอเคซัสนะคะ ซึ่งแบบว่ามันยิ่งใหญ่ตระการตามากเลยค่ะ
ถูกโอบล้อมด้วยขุนเขาเฮ้ยตอนนี้นะครับผมก็อยู่บนรถแวนครับผมที่จะขึ้นไปโบสถ์ด้านบนนะครับผมรู้สึกตื่นเต้นมาก
คนขับของเราค่ะ What is your name?
What's your name?
พี่โยพี่โย
Kyo. อยากอยากขี่ม้านะพี่พี่ก้องถ้าได้ขี่ม้าแบบ
เป็นหนัง อยู่กลางทุ่งเลยเนาะ
ตาม ใช่บรรยากาศดีมากถ้าเกิดพี่ก้องแบบได้มากับคนที่ชอบคนหนึ่งมาขี่ม้าอย่างนี้เอาไหม
ตอนนี้ก็มาแล้วไงคะ
โอ้โหเนี่ยครับอันนี้คือหน้าร้อนคือคือร้อนสุดคือประมาณนี้เลยใช่ไหมครับ
ถ้าบนเทือกเขาบริเวณนี้นะคะร้อนสุดจะอยู่ประมาณ
ครับ
ยี่สิบห้า องศา
อ
อื
ยี่สิบสามวันนี้
ืม
ม
วันที่เรามาเนี่ยวันนี้ประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศา
แล้วมันมีบอกไหมคะว่าขึ้นบนนี้ได้หน้าไหนหน้าไหน
ขึ้นได้ทุกฤดูค่ะ ขึ้นได้หมดเลย
โอ้ได้ทุกฤดูเลยนะคะ
ใช่แต่ก็บรรยากาศก็จะสวยงามแตกต่างกันไป
โอ้ดิฉันชอบมากเลยพี่เนสมันแบบคุณผู้ชมคะรู้สึกความรู้สึกว่าอยู่กับธรรมชาติมันมีพลังแห่งธรรมชาติที่มันทำให้เรามีพลังในการออกทำงานที่กรุงเทพนะคะทำให้เรามีตื่นเช้ามาก
เฮ้ยม้าม้า
ตกใจหมดแชมป์
<laughs> ก็มันเดินเข้ามาหารถอะพี่
ดิฉันชอบมากแล้วก็ขับกันแบบว่าดูเชี่ยวชาญมาก
<laughs> นี่คือคนคุณประชดใช่ไหมครับคุณเบียร์ครับ <laughs> ผมเห็นคุณนั่งเกรงเลยนะ ถ้าเกิดว่า insert กางเกงพี่ก้องครับตอนนี้คือเกรงอย่างนี้นะครับ
เก่งเก่งขาเขาขับเก่งมากเขาขับแบบเขาไม่กลัวอะไรแล้วเขาไม่ชะลอดีอะค่ะเดินชอบ ตรงนี้ที่ไหนคะน้องแชมป์คะ
ตรงนี้นะครับผมเป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นหมายถึงมิตรภาพของ Georgia แล้วก็รัสเซียครับผม
อ๋อเป็น
จะอยู่ระหว่างทางขึ้นไปโบสถ์เกอร์เกตินะครับผม
อืมที่ที่ต้องขึ้นไปเป็นจุดมุ่งหมายเราของวันนี้ถูกไหมคะ
ใช่ครับผม
เพราะโบสถ์เกอร์กตินี่คือสูงกว่าน้ำทะเลถึง สองพัน กว่าเมตรถูกไหมคะ
ใช่เลยครับผม
ถือว่าเป็นจุดสุดยอดของวันนี้ที่เป็นเป็นทริปของเราถูกไหมน้องแชมป์
เป็นไฮไลท์ของเราในวันนี้เลย
โอ้โห
เรียกว่าไฮไลท์ของทริปนี้เลยก็ได้ว่าได้นะครับพี่ก้อง
อืมและอันนี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะคะอยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยไหมคะหรือที่สำคัญสุดเลยค่ะตรงนั้นนั้นก็จะมีได้เลยไหมคะพาลา
พาราไกด์ครับผม
โอ้โห
พาราไกด์
ไม่แพงราคาประมาณ ห้าพัน บาทแต่ต้องมีเวลานะโอ้นี่คุณแชมป์มีนี่ด้วยมีรถนี่ด้วย
มี เอ ที วี ให้ขับด้วย
โอ้ คุณแชมป์ก็สามารถที่จะมาเล่นได้นะคะแต่วันนี้พอดีว่าเวลาเราจะไม่มีมากพอนะคะสวยมาก
ไปดูกันดีกว่าครับ
ค่ะ แชมป์แชมป์พามาพี่มาที่นี่เนี่ยนะพาพี่ทำไม่ดีไม่ได้ที่นี่ใช่ไหมแชมป์
พี่ก้องใจเย็นก่อนผมจะบอกให้ว่ามุมนี้คนไม่รู้มุมนี้คือมุมที่ถ่ายรูปสวยที่สุด
เหรอ
อ่ะดูข้างหน้าเป็นโบสถ์ข้างหลังเป็นทิวเขาเห็นไหมถ้ามุมนี้เนี่ยเราจะเห็นเขาทั้งลูกเลยแล้วเป็นโบสถ์อยู่ข้างหน้า
โอ้ อ๋อพี่เคยเห็นแล้วพี่รู้แล้วพี่ memory ได้แล้วว่าเป็นภาพที่อยู่ในโปสเตอร์ของการท่องเที่ยวแห่ง Georgia
ใช่ครับผม
ตายแล้วแชมป์ตัวนี้น่ารักมากแล้วปกติทุกคนมาที่นี่หมดไหม
ทุกคนจะไม่ได้มาที่นี่ครับรถจะพาขึ้นไปตรงนู้นเลยแต่ว่าผมขอรถเขาว่าขอมาถ่ายรูปตรงนี้ก่อน
อ๋อ อุ้ย I love you ค่ะแชมป์ I love you น่ารักมากเลยไปแชมป์ค่ะพาพี่ขึ้นนะจ๊ะ
ขึ้นผมหรือขึ้นโบสถ์
ขึ้นไปโบสถ์เลยค่ะ
โอเคทางนี้ครับผม
ไปทางไหนคะทางไหนคะว้าย ขึ้นไม่ได้แชมป์มันเป็นอะไรเนี่ย
ผมล้อเล่นที่จริงต้องขึ้นรถต่อไปตรงนู้นครับ
ไปทางไหนล่ะ อ่าไปดีกว่าค่ะไปค่ะไป
เอาไปเชิญครับผม
โอ้โห ไม่อยากไปไหนเลยอะค่ะ
โอ้พี่ก้องผมไม่อยากกลับเลยพี่ก้องอยากอยู่ต่อ
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะทำเต็นท์นะคะ ให้น้องแชมป์นอนตรงนี้คนเดียว คืนนี้ อยู่คนเดียว
นี่ค้าง
ยอมยอมอยู่อย่างนี้ผมยอมอยู่
ค้างบนเขา
ค่ะ นี่ก็คือจุดสูงสุดเนาะ
ใช่ครับ
อยู่บนที่ไหนนะเทือก
เทือกเขาคอเคซัสครับผมแต่ว่าบนยอดเขาคาสเบกิ
คาชเบกิ
ใช่ครับคาสเบกิ
ซึ่งอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลถึงเกือบสองกิโลครับเกือบ
นะคะ
สองพัน เมตรเลย
สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด
นะคะ
สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เมตรเลยครับใช่โอ
อื มคุณผู้ชม้ค่ะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะอ๋อไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณผู้ชมค่ะที่จะขึ้นมาได้ง่ายๆอย่างนี้นะคะ
คือเราไม่รู้นะว่าเรามาครั้งนี้เราจะได้มาอีกเมื่อไหร่อากาศบริสุทธิ์มากจริงๆ
ดี มากๆค่ะ แล้วบอก
ไฮไลท์นะครับสุดยอดของ
จริงๆไง
Georgia
อยู่ทั้งวันก็ได้นะ เพราะมุมถ่ายรูปเยอะมากนะแชมป์เนาะ
ใช่ครับ
และถือว่าโชคดีนะครับที่ได้ขึ้นมาเพราะบางครั้งก็ไม่ใช่ว่าได้ขึ้นมาทุกครั้งนะครับ
ข้อไม่ครับ
ถ้ามาหน้าหนาวเกิดหิมะตกหนักก็อาจจะขึ้นมาไม่ถึงตรงนี้นะครับอ่าหรือว่าถ้าเกิดอากาศไม่เปิดอะไรเงี้ยนะครับถือว่าวันนี้เราโชคดีมากด้วยนะครับ
ฝนก็ไม่ตกนะคะ
ฝนก็ไม่ตกแดดก็ไม่แรงอ่าอากาศ
โอ้ แชมป์ดูสาวๆสาวๆที่นี่สวยนะจ๊ะ
สบายๆ
ครับ
โอ้โห
เอาจริงๆคือหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมไม่อยากกลับเมืองไทยเลย
เดี๋ยวสวยนะเนี่ย
อ๋อนี่คือเหตุผล
เฮ้ย
อ่าสาวๆจาก Georgia นะคะอ่าวันนี้นะคะต้องขอบคุณนะคะ สิ่งดีๆที่ทำให้พวกเราสามคนได้มาเที่ยวที่นี่เนาะ
ครับ
ขอบคุณ Turkish Airlines นะคะสำหรับนำเราสามคนมาท่องเที่ยวที่นี่และขอบคุณ Go Together Travel นะคะ
ครับผม
ค่ะสอบถามรายละเอียดต่างๆนานาของการท่องเที่ยวได้หมดเลยนะคะ
ครับครับผม
ไม่ไปไม่เป็นไรแค่สอบถามก็ได้
ได้ครับผม ครับก็ขึ้นมาถึงยอดเขาคาสเบกินะครับ จุดที่น่าสนใจบนนี้นะครับก็คงจะหนีไม่พ้นโบสถ์นะครับ เคเกติ Trinity Church เป็นโบสถ์ที่สร้างอยู่บนยอดเขาที่สูงถึง สองพัน เมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับซึ่งสร้างขึ้นสมัยศตวรรษที่สิบสี่นะครับเป็นคำสั่งของ King George นะครับที่สั่งให้ชาวบ้านในยุคนั้นนะครับที่เมืองเคเกติเนี่ยนะครับสร้างโบสถ์ขึ้นมาบนยอดเขาแห่งนี้เหตุผลเดียวนะครับที่ต้องทำไมถึงต้องมาสร้างบนยอดเขาแห่งนี้นะครับก็เพื่อต้องการให้ใกล้ชิดกับพระผู้เป็นเจ้านะครับเพราะเขาเชื่อว่าบนยอดเขาสูงเนี่ยก็ใกล้สวรรค์ขึ้นไปนะครับซึ่งเป็น ที่อยู่ของพระเจ้าแล้วก็หลังจากนั้นในช่วงยุคของโซเวียตเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเนี่ยถูกปิดกั้นก็ไม่มีการใช้โบสถ์นี้อีกนะครับก็มีการเก็บทรัพย์สมบัติต่างๆนะครับที่มีค่าของสำคัญต่างๆไว้ในโบสถ์แห่งนี้นะครับ
คนที่สร้างเขาบอกว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันไม่เที่ยงตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เอ็นหอนาฬิกา
เออมีมีเบี้ยวๆบ้าง
ครับผม
เย็นสบายมากเลยนะคะ
ใช่ครับพี่ก้องครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่บนสะพานอะไรครับ
สะพานนี่ค่ะสะพาน Bridge of Peace ค่ะ
ครับผม
สะพานแห่งสันติภาพนะคะ
สร้างขึ้นเพื่อแสดงถึงสัญลักษณ์ของยุคใหม่ของเมืองทบิลิซีนะครับผม
ก็กระเช้าหนึ่งนั่งแปดคนถ้าเกิดเราเข้าไม่ถึงเขาก็จะไล่เราขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ go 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 พี่เลยตอบว่า
เขาก็จะให้ ครบแปด
go on the go.